ยกที่สองเริ่มต้นขึ้นครับ
นี้เนี่ย
หมายถึงว่าทั่วโลกยังไม่อัปเดต
ไม่ใช่ประเทศไทยเนี่ยที่ผ่านมาจะอัปเดตในตัวเลขของ World ซึ่งเป็นตัวเลขที่มี
เอาละค่ะวันนี้ตอนเย็นนะคะ สวัสดีค่ะ จะมาทำปลาซาบะทอด ก็จะทอดเหมือนปลาธรรมดา เพราะว่ามันเหมือนกับอังกระทะค่ะ ไม่มีเวลาไปย่างเหมือนทางร้านที่เขาขายค่ะ หลักในการทอดเนี่ย เราก็จะใส่น้ำมันลงไป แล้วก็อย่าเอาไฟแรง เหมือนกับต้มในน้ำมันนะคะ แล้วมันจะนุ่มนิ่มน่ารับประทานมากเลยค่ะ เออปลาซาบะนี่ก็หั่นหัวออกหั่นท้ายออกแล้วก็เอาช้อนปลายแหลมๆอะ ปลายแหลมๆเนี้ย ควักไส้ออกแล้วแช่น้ำเลือดมันจะออกมาเต็มเลยค่ะ อันนี้ทำใจนะคะ เวลาทอดเสร็จแล้วน้ำมันมันจะเสีย เพราะว่าเลือดปลามันออก แล้วน้ำมันมันจะดำต้องทิ้งเลยค่ะ ถึงว่าไม่ต้องใส่น้ำมันเยอะ แต่คราวนี้ดิฉันจะใช้กระทะเหล็กค่อนข้างจะ ลื่น และไม่ติดกระทะเหมือนกระทะอลูมิเนียมนะคะ ไปค่ะมาพบขั้นตอนกันค่ะ เอาละค่ะใส่น้ำมันไปค่ะ กระทะนี่มันร้อนนะนะคะ แต่ว่านี่ฉันจะปิดไฟ ลงก่อน เพราะคุณสมบัติของกระทะนี่มันร้อนและมันจะร้อนมากเลยค่ะ เดี๋ยวไฟมันจะพึบนะคะ ก็นัวให้น้ำมันอย่างนี้ตะกี้นี่ใส่น้ำมัน น้ำมันเก่าออกไปนิดนึง ลืมไปเป็นน้ำมันเจียวไข่เดี๋ยวมันจะเป็นฟองฟุดๆคุณผู้ชมอย่าเพิ่ง สงสัยนะคะ ใส่ปลาค่ะ เรียงปลาลงไปก่อนค่ะ อันนี้ด้านหนานะคะ เรียงไปเรื่อยๆค่ะ เอาละค่ะ เปิดไฟอ่อนๆนะคะ เรียงให้ห่างๆกันนิดๆหนึ่ง ทอดจนว่าให้มันเป็นเกรียมด้านหนึ่งแล้วค่อยไปกลับ ไม่งั้นถ้าเกิดคุณไปแกะแคะเกาเลยมันเนี่ย มันจะกระเจิงเลยนะคะ ส่วนน้ำหยดปลาเนี่ยเห็นไหมคะ มันจะมีเลือดน้ำเลือดปลาอย่างเงี้ย มันทำให้น้ำมันมันเสียแล้วน้ำมันมันดำ เดี๋ยวจะเอาไปเนี่ยไปรดน้ำต้นไม้ ปุ๋ยเลือดปลาค่ะ เลิศเลยค่ะ เอาละค่ะ ได้เวลาแล้วนะคะ สีตายนิดหน่อยนะคะ เอาโล่ด้วย เห็นไหมคะ มันจะร่อนเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะสลับตำแหน่งกันนะคะ อันนี้อยู่ตรงกลางแล้วใช่ไหมคะ เราก็ต้องหมุน หมุนซะหน่อย ข้างนี้กับไอ้เตาไม่เท่ากันมันเลย น้ำมันมันเลยลงมากองตรงนี้ค่ะ เดี๋ยวดิฉันจะเล่นกลให้ดูก่อนนะคะขยับ นี่มันร่อนเลยเห็นไหม นี่คือข้อดีของกระทะเหล็กกระทะเกาหลีค่ะ กระทะหนักๆอะค่ะ มันใช้ยากหน่อยเวลาทำเสร็จแล้วต้องล้างน้ำแล้วก็เอาไป เผาไฟให้แห้งไม่งั้นเป็นสนิมค่ะ นี่นะคะ เห็นไหมคะ เราก็จะมาแช่น้ำมันตรงนี้ เอาอันนี้ขึ้นไปแทนที่ก่อน อะไร เอาละค่ะ หลังจากกลับครั้งแรกไปแล้ว แล้วก็ปล่อยไว้ให้สักครู่หนึ่งค่ะ กลับครั้งที่สองนะคะ แล้วก็คือไม่ต้องกลับ อย่ายุ่งอะไรกับมันมากค่ะ เปิดไฟอ่อนๆไว้นะคะ เหตุผลที่เราต้องใส่น้ำมันเนี่ย เพราะว่าไม่อย่างนั้นน่ะ ความร้อนมันจะรีดมันออกจากปลา เกินไปทำให้ปลาเนี่ยมัน แข็งกระด้างอะค่ะ เราก็เลยใส่อย่างนี้ ส่วนไอ้ชิ้นที่ใกล้ๆตักขึ้นแล้วเราก็มาไว้ตรงนี้ แล้วน้ำมันมันก็จะหยดลงมา เพราะว่ากระทะเรามันไม่เท่ากัน นี่นะคะ เห็นไหมคะ งามเลยค่ะ แต่ด้านนี้ โอเค ด้านนี้หนังมันหลุดไป จะทอดอีกหน่อยหนึ่ง เนี่ยค่ะ นุ่ม ชุ่มปากเลยค่ะ จิ้มกับซีอิ๊วหวานก็ได้ แต่ไอหลักสูตรเขาจะใส่ ยังไงอะซีอิ๊วหวานแล้วก็ใส่ ไอ้จิ๊กโฉ่วไปหน่อยนึง ใส่ขิงไปหน่อยนึง แต่อย่าขนาดนั้นเลย เราทานง่ายๆ ทยอยตักขึ้นไปเรื่อยๆค่ะ ไม่ต้องทอดให้มันแห้งมากเลยนะคะ เดี๋ยวมันจะกระด้างเกินไป แต่ว่ามันสุกแน่เพราะเราใช้ไฟอ่อนๆเนี่ย เวลาพอสมควรเลยค่ะ ประมาณสักสิบห้านาทีขึ้นไปอะค่ะ เนี่ยอย่างเงี้ยโอเคแล้วล่ะค่ะ เดี๋ยวไปเสิร์ฟกันดีกว่าค่ะ เห็นไหมคะน้ำมันปลาออกมาเต็มเลยเนี่ย จริงๆแล้วถ้าเกิดว่าใครเลี้ยงแมวหรือเลี้ยงสุนัขอะไรเนี่ย ให้เอาน้ำมันปลาที่ออกมาเนี่ย ใส่ข้าวกินให้มัน อาหารนั่นน่ะผสมเข้าไปนิดนึง เป็นไขมันที่ดีนะคะ เอาละค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ปลาซาบะทอดไฟอ่อนๆนะคะ นุ่มชุ่มอมน้ำเลยค่ะ มาทานข้าวกันค่ะ มะม่วงเขียวเสวยด้วยค่ะ เคล็ดลับดีๆมาแชร์กันค่ะสูงวัยรู้ทันโลก Senior ไฟว์ จี plus plus by Dada